ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง มือนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามโค้งสุดท้ายของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องว่ายายนางเนี่ยจะฟันธงตัวเด็ด ตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพรุ่งนี้ก็เป็นมือวันที่16แล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะกลับไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะว่า ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์จะฟันธงฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
พระเจ้าว่าเว้าเจ้าฟังแม่นบ่บุ้ยคือเป็นตารู้ตนแท้
อืมเอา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 บาดนี้
ยายนาง
ผู้มักวิ่งวิ่งเก้าเด้อครับออเดิร์ฟออเดิร์ฟยายนั่งปล่อยเก้าเลขวิ่งทั้งวันแต่ว่า
ปล่อยให้บุบุญน้ำโชคไปตะโดดแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าเพื่อนเลขวิ่งยายนั่งนี่
ล่าง
ที่บ้านซาหาบ้านเลือดิ
หางเกียเขาสองตัวติ
ลังเทียเขาสามนะแม่สองยังไหนเห็นบางว่าดันเขาสามตัวเนาะมาทำกันเฉยเลขวิ่งเราฮะ
ยานี่ บาดนี่ว่า
แม่น่ะ โอ้ฮะบอกฮอดวันหมดตัวเลขที่ออกวันพุธที่สิบหกตัวนี้
โอ้ยก็บอกจังสั้นน่ะเนาะ
เลขที่ออกวันพุธที่สิบหกมีนาคม เดือนกรกฎาคมตัวนี้
อืมเนาะเรียนอิหยังก็เล่าว่า
เดือนมีนาคม ขึ้นสิบสี่คำพูดน่ะ
เออ
บอกฮอดคำพูดน่ะโอ้ยละเอียดยิบเลยยายสุดยอดหืมตอนนี้ยายกำลังใส่สมาธิในการคำนวณ เพื่อสิคัดโตเลข ให้เหลือหนึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับงวดนี้ยายสิฟันให้เน้นๆเลยยายรับประกันเลยเลขงวดนี้คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่
บาทใดก็บาทนั่นว่าติคือว่าจังซั้นเขาเจ้าสิว่านั่นแหล้ว
อืม ก็หยอกยายสิดอกอะ
เอ้า มาแม่
เอาคอยเบิ่งคอยแย่งกันไปพ่อแม่พี่น้องก็สิใช้เวลาพอสมควรนะครับอ่าเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิเอารายละเอียดทั้งเบิดของยายเพื่อเฮาสิไปลงทุนแหละเด้เพราะว่ามื้ออื่นเลขสิออกแล้ว มื้อแลงนี่เฮาก็สิได้อ่ามีการเอาไปวิเคราะห์กันกับหลายๆค่ายว่าผู้ใดให้มาตัวใดเฮาก็สิได้ตัวเน้นแล้ววันต่อไปอ่าซึ่งยายก็สิเน้นให้พร้อมละมื้อนี้ก็ได้ว่าสิเน้นตัวใด
เอ้ากาคน
เฮาก็ค่อยถ้าเบิ่งกัน อืม อืม
เด่นเก้า
อืม
มื้อนั้นแม่แฮ่งเฮ็ดไว้ว่า ว่าสิเอาเก็ดไว้หลักร้อยแม่นบ่
อืม
ถามตู้เดชเมื่อวานอันเก้าอันเจ็ดบ่มาเด้อยายว่าซั่นปลดล็อก
อืมจะแม่นดอเด็กคือขนมอมยิ้มเนาะ เลขเก้าไหม
บ้านนี้ล่าง
เลขเก้าอีหยังเลขเก้าคืออีหยังอะไรทั้งไตเขียนอีหยังไว้เด่นน่ะ
ใส่อยู่นี่เล่นเก้าก็ยังว่าเออ
โอ้เด่นเก้าโอ้โหข่อยว่าขนมอมยิ้ม
บ่มาอีหลีบ่เจ็ดว่าสนุกงวดนี่เขาเจ้าคือว่าเจ็ดบ่มาเด้อยายยิ่งก็บ่ออกจัง
อ๋อมั่นใจเจ้าของเลย อย่าไปหัวซ่าผู้อื่น
เอาก็จังว่านั่นนะคือว่าจังซั่นเอา
ก็ว่ามันเลขย้ายตัวแต่เก่า
หาลางเที่ยข้อยก็คิดนำคนอยู่ดีอย่าว่าเด้อ
อ่ามั่นใจเจ้าของคันเฮาไปลังเลนำผู้อื่นมันก็บ่ว่าแล้วยายเอ้ยคันคันถูกเพิ่นโอ้ยน้อเพิ่นว่าเดะ
อืม
มันมันบ่ถูกก็สวัสดีครับ คือเก่าน่ะ
สวัสดี ธ.ก.ส. นั่นตัวบักคีมมันว่า
อืม อืมเฮ็ดล่างพร้อมเฮ็ดบนนำ
ตัว
อืมอ่าก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืมคันสิเงียบเลยมันสิมิดสิมีมันสินั่นความหมาย
มันสินั่นติ
เออ
มันสิบ่นี่
เออแต่มันนั่นแหล้วมันบ่นี่ดิอืมผมก็ว่ามันสินั่นแหล้วเลขงวดนี้ก็ได้ ผมก็ว่ามันสินั่นอยู่นั่นล่ะเลขงวดนี้เลขยายนางฝันเกี่ยวไหมฝันเกี่ยวยายนาง
แม่นบ่
แต่ว่าผมตื่นขึ้นมาโอ้ยญาตินั่นอยู่เด้อเลขยายนางวันต่อ
เป็นหยังหั่นนี่ <laughs> กัดกัน
อืม
ไปอันแม่ไปเอาปืนพุ่นดิเนี่ยเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่ต้องมามื้อนี่ว่าซั่น
เบิ่ง
FC ข่อยว่าซั่น
เออแอดมินแอดมิน
เฝ้ามามาอาบน้ำแล้วบัดนี้
แอดมิน
อืม
มาอยู่ดอกว่าสิมาหาอยู่
เฝ้ามาอาบน้ำว่าจังไดก็ต้องมาแน่นอนซั่น
อืม
เด่นล่าง นี่บนเลิศนี่บน
ครับ
เด่นบน
อืม
อ้าวปากกาข่อย
อืม เลขเก้านะเขียนไม่แน่เด่นเก้านะเขียน
มันเป็นหยัง
เขียนให้มันงามข่อยเลี้ยวไปข่อยว่ามันหัวหวก
ยาย เอาสนะ
เออ
เด่นห้า
นี่แหม่เลขเก้านี่แหม
นั่นล่ะก็เก้าอยู่ตัวเด่นเก้าว่าสันอันนี้เด่น อันนี้ล่างนี่
ล่างเด่นหยังบัด
โอ้ยสมุนคุณยายนางกัดขากล้อง
เด่นหา
โอ้ล่างเด่นหาเนาะโอ
วิ่ง้ได้เลย ทั้งห้าทั้งเก้า
เก้าบนห้าล่างนี่วิ่งได้เลยวันต่อไป
ไป
ยิงได้เลยนี่อันนี้เนาะ
อืม
เก้าห้าสิบเก้า
อืม ยิงได้เลยพี่น้อง
สมองไวกว่าห้าเจ็ดเก้า
อืม ไวกว่าเครื่องบินครับไร
แมนสิบสาม
FC ห้องสิไล่ตา
สิบเก้า อ้าวไล่
ค่ากล้องดินไหลสิว่างพื้นมากับกัดขากล้อง
ลูกน้อยข่อยมื้อเช้ามาแล้วได้ขึ้นไปหาเอาวันโอ้ยกูศูนย์เด้ว่าซั่นนอนหลับบ่สิบ่ได้มานำแม่น่ะ
อืม อืมหมายถึงมาน้อยน่ะ
อืม เอาสูไปนอนหลับอยู่จั่งไหนมาถ้าแม
โอ้ก็เลี้ยงหลายโพดโพดอกหมาก็ได้
่ว่า โอ้ยล่ะเอ้ยก็ยังว่ามันบ่ได้เลี้ยง
อืม
เขามาฝากยังว่าสิข่อยเฮ็ดจั่งไดซั่น
หมากองเอเล่อยู่ขาดร้อยอยู่เครื่องโตนึงวะนี่แม่หมาก็ได้
เกียบมันบ่ขาดนั่นแหล้ว
เออ
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดศูนย์ห้ามันบ่มาสิไปไสหานาตี
มาแท้หาเนาะ
มาตัว นี่เด้อระวังให้ดี
อืม
วันนี้เจ็ดเก้าหนึ่ง
เบิ่งไปพ่อแม่พี่น้อง
สามห้า
เบิ่งไปนำเดี๋ยวยายนางสิสรุปให้ฟังบัดสุดท้ายก็สิเอาตัวเด่นออกมา เบิ่งละว่าสิเด่นตัวใดวันถอจับคู่เรียบร้อยแล้วสิเด่นตัวใดก็ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นเบิ่ง
สี่เก้าสี่สองห้า
วางกัน
อืม
โอ้ยอิ่มเว้ย
กำลังสิเตรียมหน้ากระดาษละยายบัดนี้เอาไปเขียนไว้หน้าใหม่เด้อเลขซุ่มจับคู่แล้วเด้อ
บ่ละโอ้เออ พี่จับพี่ละวันเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดเขาเจ้าว่ามันเจ็ดบ่มามันน่าสงสัยอยู่แต่ว่าหนึ่งตัวนี้มาแน่นอนหนึ่ง
ครับ ฝันบ่ซั่นฝันเกี่ยวบ่ซั่นหลังจากได้คำนวณออกมาแล้ว
โอ้ยก็ยังว่ามันเฒ่าแล้วมันเศร้าฝันก็ยังว่า
เศร้าฝัน เบิดอายุการฝันตัวนี้
แม่น
โอ้ยก็คืออูคืออังแฮงแต่คันเฒ่าบ่ฝันโลดบ่
ก็สิแม่นตัวอะไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิยี่สิบสิบนาทียี่สิบนาที
อืม
ล้มตัวลงนอนหลับอย่างเดียวเนาะบ่
ช่วงนั่งสมาธิที่นี่หยุดหายใจบ่คุณยายนั่ง
บ่ล่ะ
เอาบ่
อืม
อ้าวบัดนี้ ได้เวลาจับคู่เด่นแล้วเดิบาดนี้เนาะ
ห้าหนึ่งเก้า
อ่าจับคู่ออกมาเลย
สี่
มีจักคู่
หนึ่ง
เลขบนมีจักคู่ล่างมีจักคู่ว่าออกมาตัวบัดนี้
เก้า สองตัวเก้าสิบสี่ให้เจาะจั่วจั่วไปเลยงวดนี้บ่บ่ต้องเอาหลายตัว
เอาซ้ำนี่เลย
เอาซ้ำนี่
จังสี่ล่ะ FC มัก
โอ้ สมการล่อค่อยอยู่งวดนี่เนาะ
แมน
ให้ว่าเลขเลขสามตัวนี่บนนี่มีอยู่สองหาง
แมนเอาเท่านี้ อันเก่าก็ปล่อยไปแล้วมาเบิ่งแล้วมาอืมเบิ่งแล้วหาหาเก้านี่มันบ่มาคันเพิ่มไปคือเพิ่มตัวสี่เก้าเท่านั้น
อืม อืม โอ้ บนนี่ให้หาหนึ่งเก้ากับสี่หนึ่งเก้า
อืม
ให้ว่าตัวเน้นก็คือหนึ่งเก้าเลยมักเลขวิ่งก็คือวิ่งเก้า
แมนมานี่เด้ออันโตโตเลขสามเลขสองตัวสิให้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ให้เพิ่มมาเลยยายคอยก็สอบมานำอยู่มื้อนี่
ตี
อืม
ใส่
หนึ่งเก้า
ใส่ท้ายรถเล่นบ่
เออ
หนึ่งสี่เก้าสี่กลับเอาเด้อ
เอา
โอ้อืมอืมเอาเอาให้ว่าเลขสามไอ้เลขสองตัวมีอยู่สามหาง
แม่นนี่
มีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่
เออเพราะว่าขั้นอันขั้นสิเอาหาเก้าน่ะเบิ่งแล้วมันบ่มีในหรอก
อืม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 
เติมกันมาเลย
เบิ่งเบิ่งแล้วมันบ่มีในในสูตร
เออ มันบ่มีในสูตรอันหาเก้ามันบ่มีมีแต่สี่นี่คือเลขประจำวันนี่เลขวันพุธ
อืม เอาสรุปเลขบนย่ายนั่งนะครับ สรุปเลยบัดนี้เราสิเขียนเลขล่างให้ เลขบนก็สรุปว่าเลขสามตัวผู้ใดมักสามตัวกับฟันไปเลยห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้ากันตัดสองตัวก็สิเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่เท่านั้นบัดนี้ล่างบัดนี้ย่าย
มานี่ ล่างล่างสองห้าสามห้าสี่ห้านี่มักมักแต่ว่าจักสิออกบ่ออก
มักส่วนตัว
ว่ามันก็จังสั้นล่ะบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนี่นี่
มักส่วนตัว ลูกชายก็ว่าดิเอาตัวนี้ล่างนะ
ล่างให้สี่คู่เนาะ
อืมตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อเด่นตัวนี้เด้อหลายเด้อ
อ่ะ อืมเรียนบ่
โอ้เรียนเรียนสองห้า
อ่าเลขล่างย่ายนั่งก็ให้มาสี่คู่ครับ หลังจากที่คำนวณเบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ขั้นขั้นตัวนี้ก็คือเก้าหนึ่งเก้านี่เด้อนี่เด้อ
ครับผมหนึ่งเก้าโอ้แต่บนบนเด่นหนึ่งเก้า
แมน
ล่างเด่นสองห้า
แมน
ในส่วนเลขล่างก็มีอยู่สี่หางครับพ่อพี่น้องครับ ตัวเด่นก็คือสองห้าตัวรองคือสามห้าสี่ห้าห้าห้าห้อยมีเลขเป่าความ
มันโค้งสุดท้ายแล้วนะ เอาเลขเป่าแล้วขั้นสิเอาเก้าเก้าอยู่พุ่น
เรียน
อืมบ่ละโอ้มันโอ
ตะกี้แม่ แม่มากว่าอันมันสิมีเจ็ดเก้าเนาะมันนี่เพิ่นว่าเจ็ดบ่มาว่าซั่นยิ่งก็บ่ออกว่าซั่นตู้เดชแล้วว่า
อืมอืม อืมอืม
มันนี่ได้ตัดเจ็ดเก้าออก ตัดเจ็ดเอาเก้าออกมีเท่านี้เจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าเก้าคือตัดออกอย่าว่าออกเรื่องหัน
อืม อืม ครับ เออเอาเอามันก็เฮาได้ยังไงเฮาก็เอาจังซั่นแหล้ว
หัน
FC ก็เบิ่งเอา
ตัว ก็เอาง่ายๆแบบนี้ล่ะ
อืม นำเสนอให้เป็นแนวทางเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าสิการันตีว่าสิออก100%นี่ล่ะ
แมน
อืมบ่แม่นอรหันต์จักคนเนาะจักสิว่าจั่งใด
โอ้ยผู้อัน เอาพัดลมไปเป่า
อืม
เห็นแต่ปากงับงับ
เอามาจากไหนล่ะให้อยู่วะเนาะ
เอาน้องเจ้าอีหยังก่ออีมอีหยังก่ออีมาอยู่เฮียนน่ะ อี
ไผ
อีหยังก่ออีมาอยู่เฮียนน่ะ
อีน้อยบ่
หมอ
โอ้นี่น่ะ
อืม
ยายม่วนตัวหั่น
เออข่อยก็ลืมแต่ชื่อแล้วเอี้ยบ่อยู่นี่
ยายม่วนใหญ่ตัวหั่น ใหญ่ตัวนั้น
อ๋อสรุปแล้ว
ได้ทางอื่นมาตัวใดในบ้านมาอืมเลขวงในได้ตัวใดมื้อนี้
อืมเรียกวงในน่ะ
อืมเป็นแนว
เรียกวงใน
นี่เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อโค้งสุดท้ายของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องยายนางก็ได้ฟันธงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนก็ห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้านะคะพี่น้องหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ล่างเนาะค่ะสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายนางก็ให้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ้งหมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะยายนางก็ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องคองพารวย และเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องนะคะ พี่น้องก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ